สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับ POER SAHAR ตัวขับเคลื่อน4ล้อซึ่งเป็นตัวท็อปในวันนี้ของเขานะครับเครื่องยนต์ 2.0 บวกมอเตอร์ไฟฟ้าครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับใหญ่กว่าแรปเตอร์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ราคาก็วางได้ ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ 1,389,000 บาทนะครับก็พละกำลังของเครื่องยนต์ 2.0 ตัวนี้นะครับพละกำลังอยู่ที่ 244 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรครับพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ106 แรงม้าพอทำงานร่วมกันแล้วนะครับพละกำลังของรถคันนี้จะมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 350 แรงม้าแรงบิดรวมกันนะครับถ้าเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันรีดแรงบิดได้ถึง 648 นิวตันเมตรเลยนะครับท่านผู้ชมด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับนี่สัญลักษณ์ขนาดใหญ่นะครับหลายคนถามว่าตัวนี้คืออะไรตัว P นะครับท่านผู้ชมนะตัว P มันเหมือนหยดน้ำเนาะก็จะมีเรดาร์ฝังอยู่นะครับทำหน้าที่เตือนกันชนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องตรงนู้นนะครับมีทั้งไฟสูงนะครับออโต้แล้วก็ไฟหน้าออโต้อยู่ตรงนั้นนะครับรวมทั้งมีกล้องเรดาร์ในการ detect วัตถุ มีหน้าที่เตือนออกนอกเลนนะครับดึงพวงมาลัยกลับอยู่เลนก็จะใช้กล้องตัวนั้น detect วัตถุตัวนั้นก็ต่ำลงมาหน่อยก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ ระบบความปลอดภัยไฮเทคมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเตือนกันชนหน้าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทางหน้า Blind Spot RCDA RCDB เตือนออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับให้อยู่ในเลนรักษารถให้อยู่กลางเลนอันนี้มีมาให้นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแต่ ปรับระดับสูงต่ำยังเป็นปรับมืออยู่นะครับ นี่คือตัวปรับมือนะครับยังต้องปรับมืออยู่ เราอยู่กับโชว์รูม GMW พระนครสระบุรีนะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะทดลองขับนะครับ walk in เข้ามาได้เลยนะครับมีเซลล์น่ารักน่ารักรออยู่นะครับ พี่เซลล์ครับรบกวนเปิดไฟหน้าให้ดูความสวยงามหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับไฟหน้าตัวนี้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับนี่คือไฟหน้านะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูไฟหน้ากันแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไฟท้ายกันนะครับว่าสวยขนาดไหนไฟท้ายในโคมหลอดนี้เป็น LED นะครับสวยทีเดียวครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูไฟท้ายกันนะครับ นี่คือไฟท้ายของ POER SAHAR HEV หรือว่าตัวนี้ เป็นไฮบริดนะ Hybrid Electric Vehicle นะครับตัวย่อมันนะอันนี้ POER SAHAR ชัดเจนนะครับไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบนะครับไฟหน้าก็ LED เต็มระบบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Full LED ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับตัวนี้มากับเซ็นเซอร์หน้า 6 หลัง 6 มีระบบช่วยจอดด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคพี่เบรกไฟเบรกรุ่น3ให้ผมดูหน่อยครับ อันนี้ครับไฟเบรกรุ่นที่3เป็นแบบ LED ครับ ด้านบนก็จะมีรูปเร็วและ shark fin มีมาให้นะครับ shark fin ก็จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกล้องมองรอบคันนะครับบอกเลยว่าชัดมากๆครับ อันนี้คือกล้องมองรอบคัน Around View Monitor นะครับท่านผู้ชมนะ มองเห็นมุมมองทั้งหมดของตัวรถนะครับท่านผู้ชม ถือว่าชัดมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่ชัดอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วนะครับ หน้าจอกว้างนะตัวนี้นะครับ หน้าจอความคมชัดเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมุมมองปรับได้กี่มุมมองครับพี่ตัวนี้ มี 3D นะครับ2 ระดับเนาะ
สองระดับค่ะ 2D กับ 3D
2D กับ 3D อันนี้คือเราอยู่ที่
3D
3D อันนี้คือด้านหลังเนาะด้านหลังอย่างเดียวเนาะอันนี้คือก็มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ เป็นระบบที่เหมือนกับ Ford Ranger ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีมันจะคำนวณที่ว่างให้เราแล้วก็จอดให้เราอัตโนมัตินะครับโอ้อันนี้โอเคมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หาไม่ได้ในรถราคา 1,389,000 บาทนะครับท่านผู้ชม
89,000
อันนี้ก็มากับเกียร์ 9 speed นะครับ ตัวนี้ก็พละกำลัง เรื่อยๆนะ 244 แรงม้า
ใช่
380 นิวตันเมตร แล้วก็พละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าก็ 106 แรงม้านะครับ พอแรงบิดรวมกันแล้ว 648 นิวตันเมตรก็ถือว่าเยอะนะ แรงม้ารวมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์แล้วก็ 350 แรงม้าก็ถือว่าเยอะนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่เซลล์มากๆนะครับ ขอบคุณมากครับร่วมทีมในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชม รอบคันอีกสักรอบนะครับรวมทั้งภายนอกภายในที่เหลืออยู่ครับ ไป ไหนๆก็ได้ดูในตัวรถแล้วนะครับ มากับลำโพง Infinity 10 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แต่การปรับจะไม่เท่ากันนะ ฝั่งของคนขับนะครับ จะปรับระดับ 8 ทิศทางพร้อม lumbar support อีก 4 ทิศทางนะครับ ฝั่งของผู้โดยสารนะครับ ปรับได้แค่ 4 นะครับ จะสูงต่ำไม่ได้เลยนะครับ จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกไปมาได้ 1 2 แล้วก็ 3 4 ปรับเอนนะครับ เอนเบาะนะครับ นี่ก็ปรับได้ 4 นะครับ ก็ถือว่า ฝั่งนี้ก็ได้แค่ 4 นะครับ แต่มันจะไป entertain ฝั่งคนขับ อันนี้เป็นเบาะนวดด้วยนะครับ เป็นเบาะนวดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดแบบ soft นะครับ soft touch อันนี้ลายไม้นะ สวยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แอร์ดิจิตอลแยกโซนอิสระซ้ายขวา แอร์แบ็กมีรอบคันนะครับ คู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมมีมาให้ ถือว่าครบๆนะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่สัญลักษณ์นะครับ ตัว P นะครับตรงนี้ หน้าจอขนาดใหญ่ แอร์แยกโซนอิสระซ้ายขวาไล่ฝ้าทางด้านหน้าและด้านหลัง ตัวนี้ก็จะมีให้นะครับนี่วิธีการเปิดนะครับ วิธีการปิดเนี่ยคุณอย่าไปดึงมานะครับ มันไม่มานะครับ คุณต้องดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะปิดให้เรา auto นะครับ มันจะเป็นการซ่อน wireless charge ไว้นะครับ การปิดไว้คือเราจะไม่ให้ฝุ่นเข้านั่นเองนะครับ มากับเกียร์ลูกนี้เป็นเกียร์ 9 speed นะครับท่านผู้ชม โหมดมีเลือกนะครับ มากมายนะครับ นี่ระบบขับเคลื่อนนะครับ 4L นะครับ 4H อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกขับเคลื่อนได้เลย นี่ก็เป็นนะครับนี่ ปรับเบาะจากตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็ระบบ ขับเคลื่อนนะครับ ตัว P ตัว A นะครับนี่ parking อยู่ตรงนี้นะครับ auto นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ ก็โหมดนะการขับขี่ ตัวนี้ก็ซ่อนอะไรไว้นะครับ นี่การเปิดก็ดึงมานะครับจะซ่อนไอ้นี่ไว้นะครับ ซ่อนเกี่ยวกับแก้วกาแฟไว้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณจะไม่ใช้งานคุณก็แนะนำให้เนี่ยดึงออกมาก่อนแล้วค่อยปิดนะครับ มันจะล้วงง่ายกว่านะครับ ข้างในก็ซ่อนตัวนี้ไว้นะครับ ช่อง power outlet ดึงขึ้นนะครับ ถ้าเปิดก็ดึงขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้ช่อง power outlet กลมๆถ้าไม่ใช้งานคุณก็ปิดไว้กันฝุ่นเข้าเนาะนะครับ วัสดุที่เขาให้มานะครับsoft touch soft ได้จริงนะครับ หนังมันหนาทีเดียวนะครับ หนังมันหนาทีเดียว ก็บอกวัสดุก็ให้มาดีนะครับโอบกระชับดี รถญี่ปุ่นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเตี้ยไปหน่อยนะครับ แต่ข้อดีมันก็ย่อมมีข้อเสียเนาะเวลาสูงคุณอย่าไปชนตรงๆนะเบาะมันยุบได้คุณก็ยกตูดขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อย ลงจากรถนะครับ ก็ไปดู ด้านหลังกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่คือการพับเบาะลงมาแล้วนะครับ ก็จะขนของได้เยอะทีเดียวนะครับ เยอะทีเดียว แถมด้านหลังนะครับ มันจะยังซ่อนลูกเล่นไว้เล็กๆน้อยๆนะ จะมีซิปรูดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เอาไว้เก็บพวกกุญแจหรือว่าของสำคัญอะไรก็ได้นะครับ วิธีการยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นไปเลยนะครับยกขึ้นไปเลยนี่ครับ มันจะดังตึ๊บ เวลาการดึงลงก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ มีสลักทั้ง3อันเลยนะครับ สลักของตัวกลางก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นให้หมดเลยว่าดึงขึ้นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เบาะนะครับ นี่วัสดุ หนังสังเคราะห์หนังแท้นะครับ สลับกัน ก็จะมีแอร์ทั้งตอนหลังนะครับ มันเหมือนมีการลงทุนกว่ารถญี่ปุ่นหลายค่ายเลยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็นวัสดุที่ดีกว่ารถญี่ปุ่นบางค่ายนะครับท่านผู้ชม ก็ด้านหลังนะครับ นี่ ก็จะมีช่อง power outlet มาให้แล้วครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับช่อง power outlet นะครับ นี่ช่องกระแสไฟนะครับ นี่ เป็นช่อง USB นะครับ ช่อง USB ไม่ใช่ช่อง power outlet นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ USB 2 ช่องแล้วครับ แล้วก็ช่องกระแสไฟนะครับ ตัวนี้ 220 โวลต์นะ 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเขาก็ให้มาพอสมควรนะครับ ให้มาพอสมควร ก็ถือว่ามีการลงทุนนะครับมีการลงทุนค่อนข้างเยอะแล้ววัสดุเขาให้มาค่อนข้างดีนะครับ หลายคนข้องใจนะครับว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปดู Eco Sticker เลยครับว่า Eco Sticker คันนี้ 1 ลิตรวิ่งได้เท่าไหร่ครับ ตาม Eco Sticker เลยนะครับ สภาวะรวมนะครับ 1 ลิตรวิ่งได้ 10 กิโลนะครับ 10.2 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม การเปิดนะครับ สังเกตว่ากระจกมันจะเลื่อนลงนิดหนึ่งเหมือนเชฟโรเลตนะครับ นี่ครับ มันจะเลื่อนลงเพื่อให้อากาศออกมานะครับ เวลาปิดมันจะปิดง่ายเนาะ ตัวนี้ก็จะมีการซ่อนที่เก็บร่มไว้นะครับ บางทีหน้าฝนร่มมันเปียกนะครับ แล้วก็สามารถยัดตรงนี้น้ำก็ไม่เข้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็จะปิดไว้ตรงนี้ ด้านบนก็จะมีรูปเร็วและ shark fin เข้ามาให้นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวขับสี่มีรูปเร็วนะครับ ก็จะมีการยื่นนะครับ ตัวนี้ทำเป็นไฟออกมานะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นการแนบเข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีการดึงออกมานะครับ ก็คุณไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเรายังไม่ล็อกรถไฟตัวนี้ก็จะไม่ดับนะ ทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะ คุณต้อง confirm ล็อกอีกสักรอบนะครับ ก็ไล่ฝ้าทางด้านหน้าและด้านหลังมีมาให้ครบๆเลยนะครับ ก็วิธีการเปิดนะครับผม confirm เปิดนะครับ บางทีผมก็เปิดออก บางทีก็เปิดไม่ออกนะครับ ก็ อันนี้ก็เปิดไป ไม่ติดนะครับ โอเค มีการดึงได้2แบบนะครับกดไป2ทีเมื่อกี้มันก็เด้งออกมานะครับ เปิดได้2แบบนะครับแบบแรกคือแบบนี้นะ แบบที่2เปิดฝั่งนี้ก็จะมีสลักอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ดึงออกมานะครับ ก็จะมีการเปิดให้มันตึงลงมาเหมือนกระบะทั่วไปได้ด้วยนะครับ แต่ต้องกดค้างไว้ นะครับเอาปิดไปนะครับนะครับ ปิดไปแล้ว มี3สีนะครับ สีขาว สีดำ สีเทานะครับ ก็เปิดถ้าค้างไว้นะครับ ไม่ออกครับ บางทีมันก็ออก บางทีก็ไม่ออกครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าอยากจะดูรีวิวเต็มๆนะครับ ไปดูช่องอื่นนะครับ ที่เขารีวิวไว้แล้ว มันจะมีเปิดพร้อมกันได้นะครับ บางทีระบบรถมันใหม่นะครับ อาจจะมีติดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับGWM นะครับ Great Wall Motor นะครับHEV ก็ นะครับ Hybrid Electric Vehicle นะครับ ก็พลังงาน Hybrid นั่นเองนะครับ ก็จะมีด้านท้ายก็จะมีไฟนะครับทับทิมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าจะมีอยู่ 6 จุดนะครับ ก็จะมีการเล่นลูกเล่นนะครับ เซ็นเซอร์มีทางด้านข้างด้วยนะครับ จะจับของสิ่งวัตถุทางด้านข้างได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั่วไปก็จะวางอยู่ตรงกลางหมดใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีการวางของเซ็นเซอร์ไว้ด้านข้างด้วยนะครับ เหมือนปาเจโร่รุ่นแรกๆนะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ 6 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีการวางตำแหน่งสูงด้วยต่ำด้วยนะครับ ก็คือการวางตำแหน่งแบบนี้นะครับทำให้ detect วัตถุที่อยู่ต่ำๆได้นะครับ บางจุดเนี่ยบางรุ่นก็จะวางสูงหมดเลยนะครับ ก็ไล่ระดับมาก็จะมีทั้งต่ำแล้วก็สูงนะครับ ก็ไฟท้ายนะครับ เปิดให้ดูแล้วก็สวยงามนะครับ ตามต้นฉบับของ POER SAHAR นะครับ ก็เป็น Full LED นะครับ รุ่นนี้เป็นพลังงานทางเลือกไฮบริดนะครับ คู่แข่งมีหลายรุ่นเลยนะครับ ก็จะมี Isuzu ตัว 48 โวลต์ตัวไฮบริดนะครับ ของ Ford ก็มีการซุ่มผลิตอยู่ต่างประเทศเปิดตัวไปแล้วนะครับ ตัว 48 โวลต์เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นแรกๆที่ขายจริงในไทยนะครับ ก็มีการเปิดจองแล้วก็มีการรับรถไปแล้วบางคนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกที่โอเค จะมีการออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยออกตัวด้วยเครื่องยนต์ก็จะกินน้ำมัน แต่ตัวนี้เนี่ยออกตัวด้วยไฟฟ้านะครับ มันก็จะทำให้เราประหยัดนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายดีกว่าครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ครับ แน่นอนครับกระจกตัวนี้เป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ มีรถในประเทศไทยไม่กี่รุ่นที่ใส่ออโต้ 4 บานเข้ามาให้นะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็จะมีในตัวของ Toyota GR Sport ที่ใส่ออโต้ 4 บานเข้ามาให้ Ford Ranger ในตัวขับเคลื่อน4ล้อ ก็ใส่เข้ามาให้ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้ออีกหนึ่งรุ่นที่ส่งออโต้4บานเข้ามาให้เรานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแยม protection หรือว่าระบบการหนีบเนี่ยทั้ง 4 บานไหมนะครับ แต่ออโต้นะครับ one touch ทั้ง 4 บานนะครับลำโพง Infinity นะครับเป็นลำโพงแบนนะครับ ก็เสียงก็ผมยังไม่ทดสอบนะครับ แต่เชื่อว่าเสียงค่อนข้างดีแน่นอนเพราะว่าเป็นลำโพงแบนนะครับ ให้ถึง 10 ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ก็จะมีเพจตรงนี้คำว่า POER ปักเข้ามานะครับให้รู้ว่ารถคันนี้คือ POER นะครับ ก็บันไดค่อนข้างที่จะกว้างนะครับขึ้นลงค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ เขาจะมีการเล่นลูกเล่นตรงนี้นะครับ ให้นูนขึ้นมา กันลื่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ตัวนี้กันลื่นหมดเลยนะครับ แล้วก็การล้างก็ ล้างง่ายยากผมยังไม่รู้นะ แต่ว่าวัตถุประสงค์คือกันลื่นแน่นอนครับตัวนี้ ก็จะออกแบบไล่ระดับเฉียงๆมานะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ POER ปักไว้อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ ทั้ง4บานครับ ถ้าเปิดประตูเนี่ยมันจะเลื่อนลงหมดเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนลงนะครับ เพื่อเป็นการปิดง่ายนะครับ รถจีนมันจะทำมาประตูบางแล้วมันปิดง่าย แต่ตอนนี้ประตูค่อนข้างหนา เขาทำเพื่อ ทำวัสดุ ซอฟเสียงนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ วัสดุซอฟเสียงค่อนข้างหนานะครับ มันก็เลยทำให้มีที่มาของการ ทำให้กระจกเลื่อนลงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ปรับและพับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังอยู่แล้วนะครับพวกนี้มี Sport Paddle Shift มาให้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นในเรื่องเพิ่มเกียร์นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นในเรื่องลดเกียร์ ก็ฝั่งนี้นะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็มีตัวหน่วงเวลาให้ด้วยนะครับบางรุ่นก็จะไม่มีตัวหน่วงนะ แต่ตัวนี้มีตัวหน่วงเวลาให้ด้วยนะครับถือว่าโอเคมากๆนะครับ ก็หน้าจอแน่นอนครับ เป็นหน้าจอคู่แบบดิจิตอลนะครับ ทั้งหมดเลยจะไม่มีเข็มให้รบกวนใจอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม พามาดูตรงนี้ครับ ก็เหนือกว่ากระบะของญี่ปุ่นก็คือ lumbar support 4 ทิศทางนะครับ ก็จะมีเนี่ย เดินหน้าถอยหลังได้ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ 8 ทิศทางนะครับ ถ้ารวม lumbar support อีก 4 ก็เป็น 12 ทิศทางนะครับ ก็รถกระบะญี่ปุ่นที่มี เบาะคู่หน้าก็จะมีนะครับ ถ้าเป็นรถจีนด้วยกันก็จะมีของ ค่ายนี้มัน ไม่ค่อยเปิดตัวรุ่นใหม่เนาะ แต่ว่าตัวที่มีคู่หน้าจริงๆ ก็จะมีของ Ford นะครับ Ford จะปรับได้แค่ 6 ทิศทางนะ Ford ก็จะมี lumbar อีก 2 ก็จะเป็น 8 เนาะ ก็จะมีนิสสันนาวาร่านะครับ ก็จะมี lumbar support ไม่2นะครับ แล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้า ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับอีซูก็ได้แค่ 8 ทิศทางนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็โตโยต้าก็จะมี 8 ทิศทางฝั่งคนขับนะครับ นี่คือตัวที่ณตอนนี้ก็คือเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ถือว่าฝั่งคนขับดีสุดในไทยนะครับ แต่ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยยังเป็นรองหลายค่ายอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าให้มาพอสมควรนะครับ ก็ สิ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ มีการ detect วัตถุได้กว้างมากขึ้นนะครับ มันจะกางองศาเหมือนของ Honda นะครับ เนี่ยองศาเท่ากันเลยนะครับ การทำงานเนี่ยจะทำงานได้กว้างนะครับ และลึกมากขึ้นนะครับ ดูจากการกรองนะครับ การกางของกล้องนะครับ ตัวนี้แน่นอนครับไกลขึ้นและ ลึกขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เป็นรุ่นในไทยไม่กี่รุ่นนะครับที่มีเซ็นเซอร์หน้า 6 หลัง 6 นะครับ ในนั้นคือ Ford Ranger Stormtrak นะครับ มี 6 นะครับ หน้า 6 หลัง 6 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ เซ็นเซอร์หน้า 6 หลัง 6 นะครับ ก็ดูรอบคันไปแล้วนะครับ รุ่นนี้ ราคา 1,389,000 บาทในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็ ลูกเล่นก็เยอะทีเดียวนะครับ ก็ประทับใจหลายจุดนะครับ ก็ไม่คิดว่ารถ คันนี้จะมีอะไรที่แปลกหูแปลกตานะครับ การทดสอบขับก็เป็นอีก feeling หนึ่งนะครับ ว่าจะทำให้คุณตัดสินใจซื้อรถคันนี้ไหม กว้างกว่า Ford Raptor นะครับ แต่กินน้ำมันพอๆกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่หลายคนกังวลนะครับว่าราคาน้ำมันช่วงนี้เป็นเบนซินด้วยมันแพงจะกล้าลองใช้รถไฮบริดรุ่นนี้ไหมนะครับ ก็อยู่ที่ทุกคนเข้ามา test drive แล้วนะครับว่า ความประทับใจของออปชันเนี่ยจัดเต็มแน่นอน ระบบความปลอดภัยไฮเทคความสะดวกสบายก็ให้มาประมาณหนึ่ง ก็ถ้าคุณเดินทางไกลก็จะมีเบาะนวดให้คุณด้วยก็คือลดการเมื่อยล้าของการขับขี่นะครับ ก็คุณอาจจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้เพราะว่าเบาะนวดคันนี้ก็ได้นะครับ ก็สนใจยังไงนะครับ เชิญที่โชว์รูม GLW นะครับ GWM พระนครสระบุรีได้เลยนะครับ Walk in เข้ามาครับ หรือจะทดลองขับ หรือว่าจะสอบถามที่เซลล์มีโปรโมชั่นอะไรก็ Walk in เข้ามาครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ